ครั้งครับบาซ่า เอาครับคราวนี้บอลแรกมาแทรกเข้าในครับไม่มีปัญหาตีลงไปครับศศิภาพรตามมาเป็นสองต่อสี่ครับ
มีจรัสพรหล่อครับแล้วศศิภพรวิ่งแทรกเข้ามาตีนะครับ
ยกมาศศิภาพรแล้วแม่ไปชะงักครับลูกนี้ ยุพาครับกักกันนิดนึงครับสุดท้าย ไม่มีใครตามครับนี่ครับ
มีสกิดบล็อก
เสิร์ฟครับคาริน่า บอลพลิกเน็ตอีกแล้วครับยังคว้าได้ ฉีกลงไปครับศศิภาพร ตีหนักๆเน้นๆทุกจังหวะครับศศิภาพร
ส่วนใหญ่ขึ้นครับศศิภาพรแล้วตีลูกนี้ครับหนีบล็อกก็อย่างยอดเยี่ยมครับ
เป็นตัวบาซ่าครับเสิร์ฟ เปลี่ยนฝั่งมาบ้างศศิภาพรไม่พลาดเหมือนกันครับ แหม ชั่วโมงนี้นี่ใครก็ได้ครับฝั่งนี้
ฤดูกาลนี้นี่ต้องบอกว่าเยี่ยมเลยนะครับ มันตีนี่เหนือบล็อกด้วย
ศศิภาพรตอนขึ้นมาใหม่ ตอนแรกสวยครับ แทรกกลางมาลูกนี้แม่เหมือนจะไม่แรงครับแต่ว่าเกี่ยวบล็อกเปลี่ยนทาง
คนแรกก็ตีด้วยครับ มีสกิดบล็อกนี่แหละครับศสุดาหัดขึ้น
บาซ่าครับเสิร์ฟ บอลแรกห่างหน่อยครับ ตามมาตีเองครับลูกนี้บล็อกมาทันก็จริงแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ ตีใส่บล็อกออกไปครับศศิภาพร
จังหวะตีอัดแรงครับเจอ อัดบล็อกของคาริน่าออกข้างไปเสิร์ฟ เสิร์ฟมาครับตรงนี้ ทีคำพรบอลแรกดีครับแล้วแทรกเข้ามาตีศศิพรโอ้โห แม่บอลแรงครับบาซ่าพยายามจะเกี่ยวแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับครับ แซงมาตีแล้วมีสกิดบล็อกด้วยครับทำให้เสียจังหวะไปครับบา
บล็อก ขอข้ามมาก่อน มาริกา ลูกนี้ ยังดูไม่ออกครับแต้มนี้สุดท้ายล้นผลักลึกมาศศิภาพรก็ทันครับ มาริกายืดไปหลังไปตรงชิตพร บาซ่าสวนขึ้นมาติดที่คำพร โคราชได้บุกอีกทีหนึ่งบอลเร็วก็ติดที่คำพรครับอ่ะ
โอ้โห
สามเมตรศศิภาพรเอามาจนได้ครับโอ้
โอ้โห
แต้มนี้ต้องพักหายใจหายคอครับทั้งสองทีม
โอ้นานเหลือเกินครับแล้วสุดท้าย เป็นทางฝั่งไดมอนด์ฟูดเนี่ยครับ โดยศศิภาพรครับ คนตีไม่ท้อคนรับก็ไม่ท้อครับเพนี้ของ
เสิร์ฟครับหัตถยา บอลแรกสวยครับไหลยาวมาลูกนี้ไปติดบล็อกอีกครับ โอ้ไปใหญ่แล้วครับเส้นนี้เจ็ดต่อสองครับ
มาขอหัวเลยครับ ด้วยความเป็นดูนะครับ ครับบล็อกได้ครับชาสุด
บอลไม่ออกแล้วไปตกใส่เท้าเลย ครับก็ แก้กันใหม่ครับตีลูกนี้ลงไปครับศศิภาพร
ครับศศิภาพรครับแก้ตัวจากจังหวะเมื่อสักครู่ครับ อุตีทะลุบล็อกมาเลยครับศศิภาพร
เข้ามาไม่ทันเอาครับบอลแรกสวยได้สวนด้วยบอลเร็วแม่ใช้เท้างัดข้ามไปครับ ยกโด่งๆให้อนุมา ยังไม่ผ่านบล็อก สามเมตร บิดออกข้างนิดนึงครับลูกนี้ตีลงด้านหลังครับ ศศิภาพร
หลังๆมาเริ่มมาจากศศิภาพรนะครับฝั่งไดมอนด์ฟู้ดแล้วดูช็อตนี้ของชัชชุออนครับแก้มาแล้วครับใช้เท้าแต่ว่าเจอสวนลูกนี้ครับ หา
แต่ว่าต้องเร่งขึ้นไปนิดนึงครับต้องลดช่องว่างลงมาก่อน บอลสกิดบล็อกอ่าธีรรัตน์ไม่ยอมครับงัดกลับเข้ามา ฟรีบอลข้ามไป ปัดบอลสองก็ยังไม่อยู่ครับ บาซ่าขอข้ามมา สามเมตรศศิภาพรมาเนี่ยเบาไม่เป็นครับคนนี้ ปุ้งปัง
ได้จบอีกแล้วครับศศิภาพร ตีหนีบล็อกครับ นิดเดียวก็จะ เจอบล็อกของชัชชุออนอยู่แล้วครับ ไดมอนด์ฟู้ดวีซี อัธนิชาเสิร์ฟ แรกดีครับกุลภาให้ศศิภาพรตีลูกนี้ยังเหนียวครับชาสุดา ชัชชุออนตีลูกนี้ยังรองได้ กุลภาให้ศศิภาพรตีลูกนี้ครับลงไปแล้วก็ปิดเซตไปได้ครับ ก็เป็นนั้นว่า เซตที่สามนะครับมาเป็นทาง Diamond Food วี ซี ครับที่เอาชนะนคร
บอลแรกสวยไหลหลังไปสกิดบล็อกอีกครับ เดชลายกให้ศศิภาพรแล้วฉีกลูกนี้ ฉีกสุดเลยครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับดูครับ แม่ตอนนี้ยิงได้เสิร์ฟดีครับ ศศิภาพรอัดลงไปครับห้าต่อสี่
นุสลาตั้งให้ศศิภาพรครับกดลูกนี้
ยกยาวมาให้บาซ่าแม่ไปติดตัวมาริกาอีกครับแล้วอู้
โอ้โห
ดูครับแม่ ลูกนี้ วิ่งชกข้ามไปก่อนครับเอาแค่ทันครับดีนะบอลเนี่ยตกลงไปตรงกลางสนามครับ หนีห่างสามคะแนนครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งครับแปดต่อห้า
ทางฝั่ง ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี เนี่ยครับ ที่ถึงเวลานอกทางนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนครับย้อนกลับไปครับช็อตแก้ไขของศศิภาพรครับ แล้วชกบอลข้ามมาลงพอดีครับ
ชิดตะข่ายครับรอบล็อกครับแดนหลังก็ยังยืนอยู่ค่อนข้างลึกนะครับเมื่อสักครู่ กลับมาสู้กันต่อครับแต้มนี้ไดมอนด์ฟูดเหนียวครับ ขึ้นใส่ศศิภาพร ยังรองได้ แม่พยายามจะหยอดจรัสพรไม่พ้นครับ ศศิภาพรอีกทีหนึ่งอัดบล็อกออกไปครับเก้าต่อห้าครับ
เลือกไปที่ศศิภาพรครับ ตีอัดบล็อกออกไปครับ
ครับชัชชุออน บอลแรกสวยครับยกโด่งโด่งขึ้นอัดลูกนี้มา ไม่มีปัญหาครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ แต่นี้สำคัญครับไดมอนด์ฟู้ด สวนมา อย่างไว้ใจได้ครับศศิภาพร
คนละทีสองทีครับทั้งสองทีมหัวเสาเนี่ยครับ ตีกดลงไปครับ
หลังมา อยู่ผาเหนียวครับรองได้ยกโด่งโด่งฉัตรสุดาบิดมา อย่างติดนะครับแล้วสวนลูกนี้มาบอลแรงมากครับ หลุดออกไปไกลเลยครับจังหวะบอลลอยออกจาก
ศศิภาพรนะครับอัดบล็อกออกไปครับ
วันนี้มีแต้ม เอส แล้วนะครับฉัตรสุดา จังหวะนี้ไดมอนด์ฟูรับได้แล้วมาริกาขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับตีอัดลงไปด้านหลังครับ แม่ก็ถือว่าปิดฉากฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับเกมนัดสุดท้ายของพวกเขาในรอบ Final Four นะครับ เอาชนะคู่แข่งลุ้นแชมป์ได้เลยนะครับนครราชสีมานะครับพ่ายไปในเกมสุดท้ายครับ ไดมอนด์ฟู้ดครับแซ